คือประทับใจมากโครงการของในหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านท่านคิดเรื่องโคกหนองนาโมเดล แต่ทีนี้ว่าก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยคนทำงานออฟฟิศคนทำงานกินเงินเดือนเนี่ย ทำยังไงถึงจะมี มีโอกาสได้อยู่แบบโคกหนองนาโมเดล บ้านในเมืองบ้านจัดสรรทั่วไปไม่ธรรมดาที่ดินห้าสิบตารางวาร้อยตารางวาปลูกอะไรก็ไม่ค่อยได้ ก็เลยคิดว่าเออเรามาทำบ้านผสานโครงการนี้กันดีกว่า บ้านผสานนี้ที่ดินเราทำแค่แปดแปลงเนาะจัดแค่แปดแปลงที่ดินหนึ่งไร่ หนึ่งไร่นะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นมันมีบ่อน้ำมี พื้นราบที่เท่ากับระดับถนนแล้วก็มีเป็นยกระดับขึ้นมาเป็นโคก ก็ปลูกบ้านบนโคกแล้วก็ปลูกผัก หรือว่าบริเวณโดยรอบบ้านสันทนาการแล้วทุกแปลงเนี่ยจะมี สวนที่เป็นบ่อน้ำของตัวเองหนึ่งงาน